อิสยาห์ บทที่ 22 พระดำรัสเกี่ยวกับหุบเขาแห่งนิมิต มีดังนี้ว่า เกิดอะไรขึ้นนี่ ทุกคนถึงได้วิ่งขึ้นบนหลังคา โอ้ เมืองอันเต็มไปด้วยความอึกทึกครึกโครม นครแห่งการจลาจล และความสำมะเลเทเมา ผู้ตายไม่ได้ถูกฆ่าด้วยคมดาบ ทั้งไม่ได้ตายในสงคราม พวกผู้นำของเจ้าหนีไปกันหมด เขายอมจำนน โดยไม่ได้หยิบธนูขึ้นต่อสู้ ทุกคนที่ถูกจับได้ต้องกลายเป็นนักโทษ เป็นคนที่พ่ายหนี ตั้งแต่ศัตรูยังอยู่แต่ไกล ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่า ปล่อยข้าพเจ้าร้องไห้อยู่คนเดียวเถอะ อย่าพยายามปลอบข้าพเจ้าเลย ปล่อยให้ข้าพเจ้าหลั่งน้ำตาเพราะหายนะของพี่น้องร่วมชาติ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์กำหนดวันหนึ่งไว้ เป็นวันชุลมุนวุ่นวาย ยุ่งเหยิง สยดสยอง ในหุบเขาแห่งนิมิต วันแห่งการทลายกำแพง และการป่าวร้องแก่ภูเขาทั้งหลาย เอลาม หยิบแล่งธนู มีพลรถรบและม้า คีถือโล่มา หุบเขาที่ดีที่สุดของท่าน เต็มไปด้วยรถรบและพลม้า ประจำอยู่ที่ประตูเมือง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำจัดเครื่องป้องกันของยูดาห์ออกไป ในวันนั้นท่านมองหาอาวุธในตำหนักพนาเลบานอน ท่านเห็นแนวป้องกันของเมืองดาวิด มีช่องโหว่หลายแห่ง ท่านเก็บน้ำไว้ที่สระล่าง ท่านนับอาคารบ้านเรือนในเยรูซาเล็ม และรื้อเรือนมาเสริมกำแพง ท่านสร้างที่กักเก็บน้ำไว้ระหว่างกำแพงทั้งสอง เพื่อรับน้ำของบ่อเดิม แต่ท่านไม่ได้มุ่งมองพระองค์ผู้ทรงทำสิ่งนี้ ไม่ใส่ใจพระองค์ผู้ทรงดำริสิ่งนี้ไว้เมื่อนานมาแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสเรียกท่านในวันนั้นให้ร่ำไห้และคร่ำครวญ ให้ทึ้งผมและสวมเสื้อผ้ากระสอบ แต่ดูเถิดกลับกลายเป็นว่ามีแต่ความบันเทิงและการสำมะเลเทเมา มีการล้มวัว ล้มแกะ กินเนื้อ ดื่มเหล้าองุ่น ท่านกล่าวว่าให้เรากินและดื่ม เพราะพรุ่งนี้เราก็ตายแล้ว พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงเปิดเผย โดยให้ข้าพเจ้าได้ยินว่า บาปนี้จะไม่ได้รับการอภัย จวบจนวันตายของเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า จงไปบอกเซบนา ผู้เป็นกรมวังว่า เจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ ใครอนุญาตให้เจ้าสกัดอุโมงค์ฝังศพ ให้ตัวเองบนที่สูงนี้ และสกัดศิลาทำเป็นที่พักของเจ้า ระวังไว้เถิดเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังจะจับเจ้าไว้และเหวี่ยงออกไป พระองค์จะทรงขยำไว้ในพระหัตถ์เหมือนลูกบอล และทรงเหวี่ยงเจ้าไปยังดินแดนกว้างขวาง เจ้าจะตายที่นั่น เหลือไว้แต่รถรบคันงามของเจ้า เจ้าผู้ก่อความอัปยศแก่เรือนของนาย เราจะถอดเจ้าจากหน้าที่ของเจ้า และเจ้าจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง ในวันนั้น เราจะเรียกเอลียาคิม บุตรฮิลคียาผู้รับใช้ของเรามา ในวันนั้นเราจะเรียกเฮริยาคิม บุตรฮิลคียา ผู้รับใช้ของเรามา เราจะสวมเสื้อคลุมและผูกสายรัดเอวของเจ้าให้เขา และมอบสิทธิอำนาจของเจ้าแก่เขา เขาจะเป็นบิดาของชาวเยรูซาเล็ม และชาวยูดาห์ทั้งปวง เราจะวางกุญแจแห่งราชวงศ์ดาวิดไว้เหนือบ่าของเขา สิ่งที่เขาเปิดจะไม่มีผู้ใดปิดได้ และสิ่งที่เขาปิดจะไม่มีผู้ใดเปิดได้ เราจะต่อเขาเหมือนตอกหมุดในที่มั่น เขาจะเป็นบัลลังก์แห่งเกียรติสำหรับวงวานบิดา ศักดิ์ศรีทั้งปวงแห่งครอบครัวของเขาจะแขวนอยู่บนเขา อยู่บนลูกหลานและหน่อเนื้อเชื้อไข หรือแม้แต่ผู้เล็กน้อยของครอบครัวของเขา พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า ในวันนั้นหมุดที่ตอกเข้ากับที่มั่นจะหลุดร่วงลงมา และสิ่งที่อยู่บนนั้นจะถูกตัดทิ้ง องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น